อ่านะคะ รูปวงกลมนะคะ รูปวงกลมจะต้องมีสมการที่เราจะต้องรู้จักนะคะ มีอยู่สองแบบนะคะ ก่อนหน้านี้ที่ทำได้ที่ได้ทำการศึกษากันเอาไว้นะคะ ที่ครูสอนไปก็คือมีสมการรูปแบบลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งลักษณะแบบนี้นะคะ เขาเรียกสมการนี้ว่าสมการวงกลมรูปแบบมาตรฐานนะคะ ให้นักเรียนจำไว้เสมอว่าคำว่ารูปแบบมาตรฐานนะคะ เวลามองสมการนะคะ จะบ่งบอกบางสิ่งได้ทันทีโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปคิดอะไรต่อนะคะ อันนี้เรียกว่ารูปแบบมาตรฐานนะคะ แล้วก็อีกสมการรูปแบบหนึ่งคือรูปแบบทั่วไปนะคะ ถ้ารูปแบบทั่วไปก็คือจะเป็นลักษณะที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีค่าเป็นศูนย์นะคะ แล้วก็ดีกรีของมันนะคะ จะเรียงกันนะคะ ดีกรีจะเป็นจะเรียงในลักษณะที่เป็น x y x y แล้วก็ค่าคงที่นะคะ ซึ่ง x y x y ตัวนี้ค่ะ จะเรียงดีกรีมากที่สุดนะคะ แล้วก็ไล่ลงไปเป็นดีกรีน้อยลงมานะคะ แล้วก็จนไม่มีดีกรีนะคะ ซึ่งจากตัวอย่างที่สองนะคะอ่าเรามาดูข้อแรกกันดีกว่า ข้อแรกเขาถามหาจงหาสมการวงกลมรูปแบบมาตรฐานและรูปแบบทั่วไปที่สอดคล้องกับเงื่อนไขต่อไปนี้นะคะ ซึ่งสังเกตได้จากตัวอย่างที่สองนะคะ เขาถามหาสองคำถามนะคะ ซึ่งคำถามแรกคือถามหาสมการวงกลมรูปแบบมาตรฐาน และอีกคำถามหนึ่งคือสมการวงกลมรูปแบบทั่วไปนะคะ ฉะนั้นเวลาตอบต้องตอบสองคำถามนะคะ แต่ทีนี้เวลาเราเริ่มทำล่ะ เราเริ่มทำจากสมการวงกลมในลักษณะแบบใด เราไปดูนะคะ ว่าสิ่งที่โจทย์ให้มาคืออะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งนะคะเขาพูดเขาพูดถึงจุดศูนย์กลางนะคะ อยู่ที่หนึ่ง ห้านะคะ แล้วก็มีรัศมีเป็นหกหน่วย จากจุดศูนย์กลางหนึ่ง ห้านะคะทำให้เราทราบว่าอะไรเอ่ยลูกทำให้เราทราบว่า เอช เค ของเราก็คือหนึ่งกับห้าตามลำดับนะคะ แล้วก็รัศมีของเรานะคะ ก็คือแทนตัวแปร R นั่นเอง ทีนี้จากสิ่งที่เราได้มาอยู่ในมือนะคะ จะทำให้เราทราบนะคะ ว่าเราสามารถที่จะไปแทนในรูปแบบอะไรได้ลูก สังเกตเห็นไหมคะ อ่า จากข้อมูลที่เรามีนะคะ เราสามารถเอาไปแทนในสมการรูปแบบมาตรฐานได้นะคะ ฉะนั้นคำตอบและคำถามแรกนะคะ เราสามารถตอบได้ทันทีนะคะ อ่า เริ่มนะคะ เขียนก่อนนะคะ ว่าจากสมการวงกลม รูปแบบมาตรฐานนะคะ ก็คือ x ลบ h กำลังสอง บวกด้วย y ลบ k กำลังสอง เท่ากับ r กำลังสองนะคะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนทำการแทนข้อมูลลงไป เรารู้ hk แล้ว แล้วก็แทนลงไปเป็น x ลบนะคะ h ก็คือหนึ่งกำลังสองบวกด้วย y ลบ k ก็คือห้ากำลังสองเท่ากับ r ก็คือหกกำลังสองนั่นเอง หลังจากแทนปุ๊บ เรารู้ทันทีเลยว่า สมการวงกลมรูปแบบมาตรฐานก็คือสมการนี้นะคะ จากนั้นเราจะไปหาสมการวงกลมรูปแบบทั่วไป ได้จากสมการนี้ค่ะ อ่ะ เราก็จะแตกออกมานะคะ สมการวงกลมรูปแบบทั่วไปจริงๆแล้วที่มาก็มาจากสมการรูปแบบมาตรฐานนะคะ เราจะทำการกระจายกำลังสองสมบูรณ์เนาะออกมานะคะ ขอทบทวนกำลังสองสมบูรณ์นิดหนึ่ง กำลังสองสมบูรณ์ กำลังสองสมบูรณ์มีสองแบบ แบบแรกคือหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองมีค่าเท่ากับหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกด้วยหลังกำลังสองนะคะ และอีกแบบหนึ่งก็คือหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองมีค่าเท่ากับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะคะ ทีนี้จากข้อมูลที่เรามีตัวนี้นะคะ เราจะใช้ตัวนี้เนาะ ก็จะกลายเป็นหน้าของเราคือ x แล้วก็หลังของเราคือหนึ่งเนาะ ก็จะกลายเป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังก็คือ สอง x คูณกับหนึ่งเป็น สอง x แล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสอง หลังของเราก็คือเลข เลขหนึ่งนะคะ ก็กลายเป็นหนึ่งกำลังสองก็คือหนึ่งนั่นเอง กระทำเช่นเดียวกันกับก้อนนี้นะคะ เพราะว่ามันคือหน้าลบหลังกำลังสองเนาะ ก็จะกลายเป็นบวกด้วยหน้ากำลังสองบวกด้วยสองหน้าหลัง สอง y คูณกับหลังเป็นห้า ซึ่งก็คือ สิบ y นั่นเอง แล้วก็บวกด้วย ยี่สิบห้า ทีนี้สมการรูปแบบทั่วไปนะคะ จะเป็นสมการที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะมีค่าเป็นศูนย์นะคะ ฉะนั้นครูจะจัดการหกตัวนี้นะคะ หกกำลังสองตัวนี้ เดิมทีมันคือบวกหก กำจัดมันก็ต้องเอาลบหกกำลังสองลบหกกำลังสองทั้งสองฝั่งนะคะ พอลบหกกำลังสองทั้งสองฝั่ง ฝั่งขวามือตัวมันเองลบตัวมันเองก็กลายเป็นศูนย์นะคะ ส่งฝั่งซ้ายมือนะคะ หกกำลังสองก็จะกลายเป็น สามสิบหก นะคะ ฝั่งขวากลายเป็นศูนย์ จากนั้นนะคะ เราจะทำการเรียงดีกรี ก็จะกลายเป็นเรียงดีกรีมากสุดก่อน ก็กลายเป็น x กำลังสอง ลำดับถัดมาคือ y กำลังสอง ถัดลงมานะคะ ก็คือดีกรีเป็นหนึ่ง ถ้าดีกรีเป็นหนึ่ง เขาจะไม่เขียนดีกรีกันนะ ก็เรียง x y เหมือนเดิม ก็จะกลายเป็น เอาเครื่องหมายด้านหน้ามันมาด้วย ก็จะกลายเป็นลบสอง x บวก สิบ y ต่อไปสุดท้ายแล้วค่ะ คือตัวค่าคงที่หรือตัวแปรดีกรีเป็นศูนย์ ก็จะมี หนึ่ง บวกหนึ่ง บวกยี่สิบห้า บวกกันกลายเป็นบวกยี่สิบหก เจอลบสามสิบหกเข้าไปกลายเป็นลบสิบนั่นเอง มีค่าเท่ากับศูนย์พยายามเขียนเครื่องหมายเท่ากับให้ตรงกันนะคะ เวลาเราอ่านเราจะอ่านง่าย โอเค จากนั้นมาสรุปคำตอบกันค่ะ ข้อแรกนะคะ สมการวงกลมคือ ซึ่งตัวนี้นะคะ ครูจะเรียกให้มันเป็นสมการวงกลมรูปแบบมาตรฐานละกันนะคะ ก็จะกลายเป็น x ลบหนึ่งกำลังสองบวกด้วย y ลบห้ากำลังสองเท่ากับหกกำลังสองนะคะ แล้วก็สมการวงกลมรูปแบบทั่วไปนะคะ ก็คือบรรทัดนี้นี่เองที่เราจัดการมาเรียบร้อยแล้ว ก็จะกลายเป็น x กำลังสองบวกด้วย y กำลังสองลบสอง x บวกสิบ y เท่ากับเอ่อลืมลบสิบนะคะ ลบสิบก่อน แล้วก็เท่ากับศูนย์นั่นเอง เป็นอันเสร็จนะคะ ตอบ อ่านะคะ มาดูตัวอย่างอีกอันนึงนะคะ ก็คือข้อนี้นะคะ จริงๆเขามีหัวข้อว่า จงหาสมการวงกลมรูปแบบมาตรฐานทั่วและรูปแบบทั่วไปนะคะ ที่สอดคล้องกับเงื่อนไขนะคะ เป็นข้อย่อยในตัวอย่างอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือข้อที่สาม เขาบอกว่าเขาให้จุดศูนย์กลางอยู่ที่สามสิบ รัศมีอยู่ที่เจ็ดหน่วยนะคะ ฉะนั้นนะคะ สิ่งที่เรารู้ก็คือเรารู้จุดศูนย์กลางนะคะ จุดศูนย์กลางก็คือ เอช เค เหมือนเดิม และมีรัศมียาวเจ็ดหน่วย ซึ่งรัศมีของเราก็คือ R นะคะ เป็นเจ็ด เหมือนเดิมนะคะ เริ่มต้นที่สมการรูปแบบมาตรฐานนะคะ จากสมการวงกลมรูปแบบมาตรฐานนะคะ คือ x ลบ h กำลังสองบวกด้วย y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ r กำลังสองนะคะ จากนั้นก็ทำการแทนค่าเข้าไปนะคะ ก็กลายเป็น x ลบสามกำลังสองบวกด้วย y ลบศูนย์ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับเจ็ดกำลังสองนะคะ ถัดไปนะคะ เราจะทำการกระจายวงเล็บออกมาเหมือนเดิม ก็จะกลายเป็นหน้ากำลังสองคือ x กำลังสองลบด้วยสองหน้าหลังก็จะกลายเป็น หก x บวกด้วยหลังกำลังสองก็คือเก้านะคะ ก็คือสามกำลังสองเป็นเก้านั่นเอง จากนั้น y ลบศูนย์นะคะ อ๋อ เดี๋ยวขอเพิ่มอีกหนึ่งบรรทัดนะคะ ขอเพิ่มอีกหนึ่งบรรทัดจัดรูปก้อนข้างหลังให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก็กลายเป็น x ลบสามกำลังสองบวกกับ y ลบศูนย์ก็คือ y นั่นเองกำลังสองเท่ากับสี่สิบเก้านะคะอ่ะทำต่อข้างล่างนะคะ ข้างล่างก็จะกลายเป็นบวกด้วย y กำลังสองแล้วก็จัดการกับลบ เอ่อ จัดการกับสี่สิบเก้าด้วยการนำไปลบนะคะ ทั้งสองฝั่งก็จะกลายเป็นลบสี่สิบเก้า ฝั่งขวาถูกลบด้วยสี่สิบเก้าก็จะกลายเป็นศูนย์นะคะ จากนั้นเรียงลำดับดีกรีนะคะ ก็จะกลายเป็นตัวแรกคือ x กำลังสองบวกด้วย y กำลังสองนะคะ ลบด้วย หก x นะคะ แล้วก็บวกเก้ากับลบสี่สิบเก้าก็ได้เป็นลบสี่สิบนะคะ เท่ากับศูนย์นั่นเอง จากนั้นสมการวงกลมนะคะ รูปแบบมาตรฐาน ก็คือ x ลบสามทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย y กำลังสองเท่ากับสี่สิบเก้านะคะ แล้วก็รูปสมการวงกลมรูปแบบทั่วไปก็จะกลายเป็น x กำลังสองบวกด้วย y กำลังสองลบด้วย หก x ลบด้วยสี่สิบเท่ากับศูนย์นะคะ ตอบเสร็จเรียบร้อยค่ะ